สวัสดีครับ FC ครับผม วันนี้นะครับก็เป็นแนวทางของหวยฮานอยนะครับผม นอยพิเศษ นอยปกติ นอย VIP นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็จะมาเสี่ยงทายนะครับ โดยการเขย่าลูกปิงปองนะครับ ดูนะครับ โดยขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในที่แห่งนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหวยฮานอยงวดวันที่ รวมเป็นการรวมนอยนะครับ ของวันที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับ วันนี้ได้อะไรครับ ขอให้มามีมา พุทธามี พุทธายะมีทรัพย์นะครับ วันนี้นะครับ ได้ 6 นะครับผม งวดของวันที่ 6 ของวันที่ 9 ตุลาคม 2567 นะครับ รวม 3 นอยนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม สวัสดีต่อไปในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ